ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ZPEED GAMER นะครับ โดยคลิปนี้เราอยู่ในเกม Last Epoch นะครับ Epoch อะไร ออกเสียงผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับ โดยในคลิปนี้นะครับจะมาสอนการ craft นะครับว่า ไอ้พวก rune เนี่ย มันทำงานยังไงบ้างนะครับ ในแต่ละชนิดนะครับ ครับมาเริ่มกันเลยนะครับ ที่ผมจะซื้อ ของจากในนี้มานะครับ โดย rune อันแรกของเรานะครับ จะเป็น rune อันนี้ครับ Rune of Shattering นะครับ อันเนี้ยมันจะทำการ แยก mod ของเรามาเป็น shard นะครับ mod อันนี้ก็มี3อันนะครับ อันนี้ สามารถกดใช้ได้เลยนะครับ เลือกกดใช้ได้เลย ก็จะได้ shard โดย มันจะ random ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าจะได้ทุกอัน นะครับ ทุก mod คือบาง mod บางทีก็ไม่ได้ บางทีก็ได้นะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวซื้อ หลายๆอันเลยนะครับ ได้ไม่ต้องกดไล่เที่ยวนะครับ ต่อมาเป็น Rune of Refinement นะครับ โดยมันจะทำการ reroll ตัว mod นะครับ ตัว affix นี่เป็น33นะครับ มีโอกาส 33% ที่จะ slow นะครับ กด refine นะครับหนึ่งทีนะครับ นี่เป็น35แล้วนะครับ นี่ทิ้งไปนะครับ ไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วนะครับ ต่อมา Rune of Removal นะครับ Removal อันนี้มันจะทำการสุ่ม เอา mod หนึ่ง mod ออกนะครับ อันนี้เป็น status ที่ผมไม่ต้องการอยู่แล้วนะครับ ถึงมันจะเป็น สีม่วง2อันก็ตามนะครับ กด remove นะครับ มันจะสุ่ม remove ถ้ามัน remove ไอ ตัว สีขาวให้ผมนี้จะดีมากนะครับ เดี๋ยวลองกด remove นะครับ อันนี้ พลาดแล้ว อันนี้จะเป็นตัว removal นะครับ ต่อไปเป็น Rune of Discover นะครับ Rune of Discover เนี่ย เวลากดนะครับ มันจะ สุ่ม affix มาให้เรา ตามช่อง affix ที่เหลือนะครับ ในที่นี้คือ เหลือ suffix 2อันนะครับ ที่ยังไม่มีนะครับ มันจะสุ่มให้ ทั้งสองค่านะครับ ว่าจะได้ค่าอะไรบ้างก็กด นะครับ อันนี้นะครับมันบอก Reroll or Implicit on item นะครับ เดี๋ยวลองกดใช้นะครับ อันนี้ผมมีเยอะนะครับ กดได้เรื่อยๆนะครับ เหมือนว่ามันจะเปลี่ยน ตัว ค่าข้างบนนะครับ ใช่ครับ มันเปลี่ยนค่าตรง ของไอเทมนะครับ อิมพีข้างบนโดยไม่เกี่ยวกับ affix นะครับ ไอหินสีฟ้านี้ครับ Rune of Shaping นะครับ ต่อไปนะครับเป็น Rune of Ascendance นะครับ อันนี้จะทำการเปลี่ยนไอเทมปกตินะครับ เป็นไอเทมประเภท unique นะครับ เมื่อกดนะครับ นี่ ช่วงต้นๆนะผมไว้กดพวกเข็มขัดนะครับ นี่ แต่ว่ามันจะไม่มีไอตัว สล็อตว่างให้เราทำเป็นของรีเจนนะครับ อันนี้ ทำน่าจะขาย mirror นะครับ mirror ใน POE นะครับ อันนี้มันหายากนะครับ ผมจะไม่กดนะครับ ไอหินใหม่อันนี้ทำอะไรได้ครับ มันจะ Random Mod จากไอเทมประเภท ผมกดให้ดูนะครับ ที่มี เวลวิวนะครับ มันจะ Random Mod มาให้ธรรมดา เรา เอาใส่ตัวนะครับ ก่อน patch เนี่ยมาถึง ก่อนซีซั่น2มาถึงเวลาเราใส่ตัวเราเก็บเวลไปเรื่อย มันจะสุ่ม ออฟให้นะครับ แต่อันเนี้ยเราใช้ Rune of Weaving สุ่มได้เลย กดนะครับ นี่ กดแล้วมันจะสุ่มให้เลยนะครับ นะครับก็ tier ก็จะสุ่มมาให้นะครับ อันนี้ มันจะใช้สลับ mod กันนะครับ ระหว่าง tier 6กดใช้เลยดีกว่า tier 6ดูนะครับ tier 6 tier 7ผมมี2อันนะครับ ถ้าเรากดใช้นะครับ นี่ครับมันจะสลับ tier เห็นไหมครับ tier 6 tier 7มันจะไปตรงอื่นนะครับ อันนี้ผมจะกดให้ คนเดียวนะครับ เพราะว่ามันเปลืองผมมีแค่2อัน นะครับ Rune of Havoc นะครับ อันนี้ Rune of Redemption นะครับ มันจะเปลี่ยน mod tier 6 tier 7เป็น mod อื่นที่ไม่ใช่ไอ้ Critical Strike แล้วก็ Change to Shock นะครับ เดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่เป็น Damage Over Time นะครับ แล้วก็จะเป็น Stun Change นะครับ นี่ผมเลือกอันเดียวแล้วนะครับ นี่น่าจะหมดแล้วนะครับ รูนทุกประเภทนะครับ ครับ อันนี้คลิปนี้จะมาพูดแค่เรื่องรูนนะครับ ไอ้นี่ไว้แบ่ง พูดคลิปถัดไปนะครับ ถ้า สนใจเทคนิคอะไรต่างๆเกี่ยวกับเกม Last Epoch ก็สามารถ กดติดตาม ได้นะครับ ก็ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ